สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะเป็นแปรงแต่งหน้านะคะ ซึ่งวันนี้เราจะหยิบเป็นหมวดหมู่ของแปรงลงรองพื้นมาให้ดูนะ ซึ่งอันนี้เป็นการรีวิวตามคำขอของน้องๆนะ เคยมีน้องๆขอเข้ามาให้พี่อ้ำช่วยรีวิวแปรงแต่งหน้าให้ดูหน่อย วันนี้ก็เลยหยิบเป็น เซตสำหรับลงรองพื้นมาให้ดูนะ ก็มีทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกันนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าแต่ละตัวเนี่ยใช้ทำอะไรบ้างเนาะแล้วก็มียี่ห้อไหนบ้างนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวแรกนะคะ ตัวนี้เป็นของ Sigma นะคะ Duo Fiber Brush ตัวนี้เป็นเบอร์ F50 นะคะ ซึ่งมันจะเป็นลักษณะไฟเบอร์2 step แบบนี้ อันนี้ก็คือไว้สำหรับลงรองพื้นที่เป็นเนื้อ liquid แล้วก็ลงรองพื้นที่เป็นเนื้อครีม รวมถึงกระทั่งลงแป้งที่เป็น two way พวก mineral อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ ซึ่งอันเนี้ยมันจะช่วย buff แล้วก็ช่วยเกลี่ยรองพื้นให้ฟุ้งกระจายนะคะ นี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมเนื้อขนแปรงเขาจะแบบเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้แบบว่ารองพื้นแบบว่ากระจายทั่วหน้ามาต่อที่ตัวนี้เลยค่ะ
มาต่อที่
ก็คือ Sigma Foundation Brush เบอร์ F60 นะคะ ซึ่งแปรงมันจะเป็นแบนๆแบบนี้นะ มันก็เป็นแปรงลงรองพื้นเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะเหมาะสำหรับงานที่ต้องการปกปิดเป็นพิเศษนะคะสำหรับคนที่มีพวกจุดด่างดำรอยฝ้ารอยสิวรอยอะไรนะคะ ก็อันนี้จะทำให้รองพื้นแบบว่าหนาขึ้นเป็นพิเศษ แล้วก็สามารถ buff รองพื้นแบบว่าตรงจุดที่เราต้องการจะปกปิดได้อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถซอกซอนเข้าไปตามร่องต่างๆ ได้ดีเลย นี่นะคะ อันนี้เป็นของ Sigma เหมือนกัน F60 นะคะ ก็ตอนที่ซื้อเนี่ยมันจะมาในเซตเลยนะคะ ถัดมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Duo Fiber Brush เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เป็นของ MAC นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ 180 หรือว่า 190 นะ ไม่แน่ใจเพราะว่าสีมันลอกออกไปหมดแล้วนะคะ ซึ่งอันนี้พี่อ้ำจะไว้ลงรองพื้นสำหรับงานที่ต้องการความละเอียดความเนียบเพราะว่ามันจะเล็กใช่ไหมเราก็จะต้องค่อยๆแบบว่าแตะรองพื้นแล้วเกลี่ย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 นะคะ ซึ่งถ้าเกิดสมมติรองพื้นแพงๆเนี่ยพี่อ้ำจะใช้ตัวนี้เพราะว่ามันจะไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่ เพราะว่าตัวนี้มันจะกินรองพื้นมากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดตัวนี้มันก็จะแบบว่าช่วยประหยัดรองพื้น เพราะว่าแปรงมันจะเล็กแล้วเราก็ค่อยแบบว่าเกลี่ยทีละนิดทีละนิดแต่สำหรับวันที่เรามีเวลามากๆ แล้วต้องการเน้นเป็นพิเศษเราก็จะใช้แปรงตัวนี้นะคะ นี่ ขนแปรงก็แน่นปึ๊กอยู่นะเนี่ย จริงๆพี่อ้ำมีไซส์ใหญ่ด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้เอามานะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวนี้มันก็สามารถทำหน้าที่ได้ดีเหมือนกันเนาะ ต่อที่ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ก็คือ Flat Angle Kabuki นะ อันนี้เป็นของ Sigma เหมือนกันเห็นปะแปรงมันจะเป็นลักษณะเฉียงๆแบบนี้ ตัวนี้เนี่ยจะเอาไว้ลง shading ที่เป็นเนื้อครีมนะคะ เพราะมันจะเข้า shape ตรงนี้พอดีเลย สมมติเราจะลง shading ที่เป็นเนื้อครีม แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้เลย ก็เก็บให้หน้าดูเล็กลง หรือว่าเราจะใช้ สำหรับลงปัดแก้มที่เป็นเนื้อครีม ต้องการแบบว่าให้หน้าดูเป็นเลือดฝาดอะไรเงี้ย หลังจากที่เราลงรองพื้นเสร็จใช่ปะเราก็เอาตัวนี้จุ่มปัดแก้มเป็นเนื้อครีม แล้วก็บัฟเบาๆตรงนี้เห็นปะมันก็จะเข้า shape พอดีตรงช่วงแก้มของเราเลย ตรงนี้ นี่นะคะพี่อ้ำอันนี้พี่อ้ำก็จะใช้แบบว่า ลง shading แล้วก็ลงปัดแก้มเนื้อครีมนะสำหรับตัว Flat Angle Brush Kabuki นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นเบอร์ F 88 นะ ขนแปรงมันก็จะ ปึ๊กอยู่นะ นี่ โอเคค่ะ มาดูที่ตัวนี้ต่อเลยนะคะ อันนี้เป็นของ MAC นะคะ อันนี้พี่อ้ำจำรุ่นมันไม่ได้แล้วจริงๆนะ พยายามเข้าไปหาใน Google แล้วแต่ว่าหาไม่เจอแล้วก็ข้อมูลใน MAC Cosmetics ก็ไม่มีแล้วนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นรุ่น Limited Edition ตอนนี้ไม่น่าจะมีของแล้วล่ะ ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้เป็นเบอร์ 6 นะคะ ในเซตของมันจะมีทั้งหมดประมาณ 3-4 ตัวนี้แหละนะคะ ก็จะเป็นแปรงตา แปรงคิ้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพี่อ้ำเลือกมา อันนี้จะเป็นแปรงลงรองพื้นนะคะ ขนแปรงของมันค่อนข้างที่จะแน่นมากเลยนะคะ เราแบบลงรองพื้นได้เป๊ะมาก แล้วก็ลงเป็นพวกแป้ง Mineral Skin Finish ก็โอเคเหมือนกันนะคะ ก็จะใช้ลักษณะเป็นการบัฟๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ มาต่อที่ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ก็คือ Sigma Precision Flash นะคะ เบอร์ P80 นะคะ ตัวนี้ก็จะเอาไว้ลงคอนซีลเลอร์นะคะ เป็นการเก็บงานอย่างแม่นยำนะคะ พวกจุดด่างดำ รอยสิว รอยอะไรต่างๆนะคะ เราก็สามารถ buff เฉพาะจุดได้เลย ไม่ต้องแบบว่าใช้แปรงอันใหญ่นะ นี่ สมมุติว่ารอยสิวตรงนี้เราก็ buff แค่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นการกดทับอีกทีนึงให้ รอยสิวมันหายไปนะคะ แล้วลักษณะของแปรงมันก็จะคล้ายๆแปรงลงรองพื้นนะคะ ก็จะแบบว่า แบบนี้เห็นไหม แต่ว่ามันจะแบบว่าค่อนข้างเล็กแล้วก็เฉพาะจุดนะ นี่ ถัดมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปรงสำหรับลงรองพื้นเหมือนกันที่ได้มาใหม่นะ ซึ่งอันเนี้ยยังไม่เคยใช้เลย แต่ว่าก็จะเอามาแบบว่ารีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะคะ ซึ่งในเซตเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ นี่ ก็ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับลงรองพื้นหมดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแปรงแบบว่าของ Eco Tool นะคะ ซึ่งจะเป็นแบบว่าผลิตจากวัตถุธรรมชาตินะคะ ก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกก็คือตัว Flat Concealer Brush นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแปรงลงคอนซีลเลอร์นะคะ แต่ลักษณะของแปรงมันจะค่อนข้างสั้นนิดนึงนะคะ บางคนอาจจะไม่ถนัด แต่ว่าอันนี้เหมาะสำหรับแบบว่า travel set นะคะ ก็แบบเวลาเราเดินทางไปไหนเราไม่ต้องพกแบบว่าให้มันชิ้นใหญ่มากนะคะ ก็ไว้ลงคอนซีลเลอร์ใต้ตา แล้วก็จุดด่างดำต่างๆนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะคะ ว่าใช้ดีใช้ไม่ดียังไงเนาะ ต่อไปตัวนี้เป็น Buffing Concealer Brush นะคะ ตัวนี้เอาไว้สำหรับแบบว่า ย้ำแล้วก็เน้นตรงจุดที่เราต้องการจะปกปิดเป็นพิเศษ สมมติว่าเรามีรอยสิวที่แบบชัดมากดำมาก เพิ่งไปบีบสิวระเบิดหัวสิวมานะคะ แต่ว่าเราต้องการจะแต่งหน้าแล้วปกปิด เราก็ใช้ตัวนี้เป็นการ buff อีกทีหนึ่งนะคะ buff แบบว่าปกปิดอีกทีหนึ่งพวกคอนซีลเลอร์พวกอะไรต่างๆนะ นี่ลักษณะแปรงมันจะเป็นแบบนี้ ต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็น Precision นะคะ foundation brush เหมือนกัน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแปรงสำหรับเกลี่ยรองพื้น คือปกติเวลาเรารองพื้นใช่ไหม ถ้าเกิดเราไม่มีแปรงเราจะใช้มือหรือว่าฟองน้ำนะคะ แต่ว่าอันนี้เขาก็ใช้แทนนิ้วมือของเราได้เลยนะคะ ก็เป็นการเกลี่ยรองพื้น ซึ่งมันจะเล็กมาก ไม่รู้ว่าจะถนัดหรือเปล่า ยังไม่เคยลองใช้เหมือนกันนะว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าลักษณะแปรงของมันนะคะ มันก็เข้าเชฟกับรูปหน้าของเราได้ดีเนาะ นี่ ก็ค่อยๆเกลี่ยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เนาะ อันต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็น complexion นะคะ blending brush นะคะ อันนี้ก็สำหรับแบบว่าเวลาที่เราแบบว่า ลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็เป็นแบบว่าเป็นการ blending อีกทีหนึ่งนะคะ blending รองพื้นอีกทีนึงให้มันแบบว่า กลืนกับผิวเราอะไรเงี้ยให้มันซึมเข้าผิวเรานะคะ หรือว่าจะใช้สำหรับเป็นแป้งฝุ่นก็ได้นะคะสำหรับตัวนี้เป็นแป้งฝุ่นอะไรเงี้ย เป็นแบบแป้งไม่ใช่แป้งฝุ่นสิแป้งที่ผสมรองพื้นอย่างเงี้ยเราก็ใช้ตัวนี้ได้เนาะโอเค ส่วนอันสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เป็น full powder brush นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ หลังจากที่เราลงรองพื้นเสร็จปุ๊บเนี่ย เราสามารถใช้ตัวเนี้ยแตะแป้งฝุ่นแล้วก็เกลี่ยกระจายทั่วหน้านะคะ เป็นการแบบว่าตบท้ายเป็นการแบบว่า ลงแป้งฝุ่นเป็นการล็อกให้รองพื้นติดทนนานอีกทีนึงนะคะสำหรับตัวนี้โอเค ก็ในเซตนี้มันจะมีมาทั้งหมดด้วยกัน 5 ชิ้นนะนี่ อันนี้พี่อ้ำได้มาจากร้านพี่ฟ้าใสนะคะ ซึ่งราคาแบบว่าจะบอกว่าไม่แพงเลยนะคะสำหรับเซตนี้ ตอนที่เกาหลีเนี่ยมาดูที่เกาหลีเนี่ยขายในวัตสันประมาณ 1,500 คิดเป็นเงินไทยประมาณ 1,500 บาท ตอนนั้นยังไม่ได้ซื้อนะคะ แต่ว่าที่ร้านพี่ฟ้าใสขายแค่ 299 เองไงก็ลองไปดูกันนะคะว่ายังมีของอยู่หรือเปล่าเนาะ โอเคค่ะ ก็หมดเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการรีวิวในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ทุกการติดตามแล้วก็ทุกการรับชมเลยนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องเครื่องสำอางจากร้านไดโซะกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าฝั่งเกาหลีเนี่ยเขามีเครื่องสำอางอะไรกันบ้างเนาะยังไงก็ ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากแชร์กันด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ